ตอนที่สองร้อย บรรลุเซียน หลังขบวนสวีเฟิ่งเหนียนจากเมืองอู่ตี้ด้วยความเร็วแล้ว เสี่ยวฉงจื่อซึ่งมีสถานะแปลกประหลาดก็งอนิ้วนับคำนวณ สีหน้าเผือดขาว จู่ๆก็โดดลงจากม้า กลิ้งตัวถึงเผ้าผมบนพื้นถนน น้ำหูน้ำตาไหลพราก ท่าทางน่าสงสารดั่งหัวใจฉีกปอดขาด ประหนึ่งบิดาโจรเด็ดบุปผาบนหลังม้าถูกผู้ดำรงคุณธรรมสังหารกันนั้น สวีเฟิ่งเหนียนได้ฟังจากชิงเหนียวเรื่องเติ้งไท่เออสังหารคนในเมือง รวมถึงคำสนทนาระหว่างเทพกระบี่กิ่งท้อและเสี่ยวฉงจือ พอคาดเดาเบื้องหลังอันลวงโลกของเด็กคนนี้ได้รำไร เด็กน้อยดิ้นพล่านจนฝุ่นดินเปรอะเต็มตัว สุดท้ายยืนเท้าสะเอวกลางถนน หันหน้าไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ปาดเช็ดน้ำมูกน้ำตา ตะโกนต่อว่า เจ้าหวงเฉา มารดามันเถอะ กระทำการใดไม่เข้าขั้น จะแข่งกับเขาหลงหูเราไปใยกัน ส่วนเจ้า นักพรตต่ำต้อยกล่าวเหตุผลกับเจ้า อย่ามาหาเรื่องทะเลาะกับข้า อย่าคิดว่าเจ้าคือปฐมอาจารย์หลี่แล้วนักพรตต่ำต้อยจะไม่กล้าต่อว่า ตอนนั้นสำนักเทียนซือแค่ไม่ให้สตรีที่เจ้าชอบขึ้นเขาจุดธูปกราบไหว้เท่านั้นไม่ใช่หรือ รุ่นหลังทะเลาะกัน เท่าฝึกบำเพ็ญมาหลายชาติอย่างเจ้ากระฟัดกระเฟียดอันใดกัน ดอกบัวโชคชะตาเก้าดอกทีเดียว เก้าดอก นักพรตต่ำต้อยมีทรัพย์สินเล็กน้อยเท่านั้น ถูกเฒ่าอย่างเจ้ากระทำจนไม่เหลือหลอแล้ว นักพรตต่ำต้อยหมั่นเพียรมัธยัสถ์ดำรงตระกูลมาทั้งชีวิต เป็นเรื่องง่ายได้หรือ ง่ายนักหรือ กล่าวมาถึงสุดท้าย เด็กน้อยที่คำหนึ่งก็นักพรตต่ำต้อย สองคำก็นักพรตต่ำต้อยสะอึกสะอื้น ช่วงไหล่เล็กสั่นกระเพื่อมขึ้นลง ผู้ได้ยินต่างหลั่งน้ำตา ผู้ได้เห็นต่างเสียใจโดยแท้ สวีเฟิ่งเหนียนสีหน้ายินดีในเคราะห์ของผู้อื่น มองไกลไปยังตรงไห่ที่มีผู้คนแน่นขนาด ถือเสียว่าหาความสำราญในยามลำบากก็แล้วกัน จึงชักม้ามาข้างกายหลงอีซวน ยิ้มพลางถามว่า ไม่ปลอบลูกเจ้าหน่อยหรือ หลงอีซวนแทบไม่มีที่ยืน มือไม้พลวันไม่รู้จะทำอย่างไรดี ใบหน้ากระตุกเกร็ง เหงื่อการแตกเต็มศีรษะ ยังลูกชายอันใดกันเล่า เจ้าเด็กลวงโลกที่เทพกระบี่รุ่นใหม่เรียกขานว่าเทพเซียนอาวุโส นับถือเขาเป็นบิดาก็นับว่าเขาได้เปรียบครั้งใหญ่แล้ว ที่สำคัญ คือเด็กนั่นยังทำท่าจะเป็นจะตายหันมาตะโกนเรียกหลงอีซวนว่าท่านพ่อ หลงอีซวนพระโพธิสัตว์ปั้นจากดินโคลนก็มีโทสะ รีบสวนกลับไปว่า ท่านผู้เฒ่า เลิกล้อเล่นกับข้าน้อยได้แล้ว ข้าต้องเรียกท่านว่าท่านบรรพชนต่างหาก เสี่ยวฉงจื่อมองค้อน เรียกเจ้าว่าพ่อก็เป็นพ่อแล้วเด้อ เช่นนั้นข้าไปเรียกฮ่องเต้ในนครหลวงว่าหลาน เขาไม่กลายเป็นหลานข้าแล้วเลอขนไม่ได้ความ หลงอีซวนแทบกากโลหิต หากไม่คำนึงถึงสถานะปกปิดของเสี่ยวฉงจือ คงได้ถลันลงจากม้าไปหิ้วเจ้าลูกเต่าขึ้นมาฟาดแล้ว สีเฟิ่งเหนียนมองคู่รักคู่แค้นสองคนนั่นปราดหนึ่ง สายตาไปหยุดบนใบหน้าไร้เดียงสาของเสี่ยวฉงจือ เมื่อก่อนเคยอ่านพบในคัมภีร์เต่าว่า อายุเกินร้อยแต่รูปลักษณ์ดั่งดารุณ บรรยายความอัศจรรย์ของเซียนสำนักเต่า สามปัจจัยบรรจบตกผลึกดารุณวิสุทธิ์ สอดคล้องกับสิ่งที่เติ้งไท่เออเรียกว่าหวนคืนแก่นแท้ จับสังเกตสายตาที่มองมาของเตียนเซียได้ เสี่ยวชงจือตบปัดบั้นท้าย หวางมาดยอดคน ลูบเคราอย่างเคยชิน ลูบไปสองครั้งล้วนลูบได้แต่ความว่างเปล่า นึกถึงได้ว่าร่างกายที่ตนมาสถิตหลังออกจากด่านเป็นเพียงเด็กน้อย ไหนเลยมีเคราให้ลูบเพื่อหวังมาด จึงยิ้มกระดากแต่ไม่ปิดบัง เดินสายอาดอาดมายังข้างตัวลงอีส่วน ปีนขึ้นหลังม้า เคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมสีเฟิ่งเหนียน เอ่ยว่า นักพจน์ต่ำต้อยเจ้าส่วนสู้แห่งเขาหลงฮู แม้สีเฟิ่งเหนียนเตรียมใจไว้ก่อนแล้ว แต่ได้ยินอันธพาลน้อยแนะนำตนเอง ยังคงสถานวูบ สี่เทพาจารย์แห่งยุค เจ้าซีอี้และเจ้าซีถวนเป็นลำดับศักดิ์รุ่นสี่ ไม่เพียงสูงส่งในสาแหรกตระกูลแห่งสำนักเทียนซือ ฐานะในระบบเต่าก็เป็นลำดับต้นๆ คุณธรรมสูงเรื่องบารมี หลังจากลำดับศักดิ์ซีก็เป็นลำดับศักดิ์ตันอย่างเจ้าตันเสียและเจ้าตันผิง ต่อไปคือรุ่นจริง นอกจากเจ้าซีอี้และเจ้าซีถวนแล้ว ยังพอมีลำดับศักดิ์รุ่นซีที่จำศีลไม่ออกจากด่าน เพียงแต่หากไม่ใช่สายตรงของสำนักเทียนซือ ก็มีความสามารถธรรมดา ไม่มีชื่อเสียงเทียบเท่าเทพจารย์อาวุโส แต่ลำดับรุ่นส่วนที่สูงกว่าลำดับศักดิ์รุ่นซีถึงสองขั้น ผู้คนนอกภูเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน อายุเจ็ดสิบก็นับว่าแก่ชราบนโลกแล้ว แต่ผู้ที่อยู่ตรงหน้าสีเฟิ่งเหนียน คำนวณแล้วน่าจะอยู่มาร้อยสี่สิบปี สีเฟิ่งเหนียนควบคุมม้าขึ้นไปบนเนินสูงแห่งหนึ่ง คล้ายตัดสินใจรอหลี่ชุนกังที่นี่ เด็กน้อยที่เรียกขานตนเองว่าเป็นเจินเหรินรุ่นซวนของเขาหลงหูขมวดคิ้ว ไม่ไปต่อหรือ อยู่ใกล้ถึงเพียงนี้ ไม่กลัวว่าหลี่ฉุนกังจะพ่ายแพ้แก่หวังเซียนจืออีกครั้ง ถึงตอนนั้นเจ้าได้แบกรับผลกรรมอ่วมแน่ เติ้งไท่เออสังหารคนในเมืองอูตี้และมอบกระบี่ให้ เด่นชัดว่ามีความตั้งใจ สีเฟิ่งเหนียนชะเง้อมองผืนสมุทร นิ่งเงียบไม่เอ่ยคำ กล่องที่เก็บสิบสองกระบี่ถูกเขาวางไว้ในรถม้า สำหรับเติ้งไท่เออ สีเฟิ่งเหนียนไหนเลยกล้าประมาท เติ้งไท่เออมีพฤติกรรมประหลาดเรื่องชื่อ จริงแท้เท็จปลอม หากเติ้งไท่เออขุดหลุม สีเฟิ่งเหนียนคงไม่อาจไร้ความหลักแหลม ไม่พูดพร่ำทำเพลง กระโดดลงไปฝังตัวเองทั้งเป็น ขนาดคัมภีร์ของหวังเซียนจือที่จิ้งอันอ๋องมอบให้ในตอนนั้น สวีเฟิ่งเหนียนก็ยังไม่รีบร้อนฝึก จำเป็นต้องกลับไปเป่ยเหลียงให้ใบหน้าจิ้งจอกขาวตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่าเป็นประโยชน์ ไม่มีพิษมีภัยถึงลงมือฝึก ไม่เช่นนั้น หากฝึกไปในระยะแรกลุดหน้าหนึ่งวันพันลี้ ต่อมาเส้นเอ็นเส้นปราณแตกร้าว พลังฝีมือถูกทำลายสิ้น สวีเฟิ่งเหนียนจะไปร้องทุกข์กับผู้ใด การต่อสู้เหนือตงไห่ ฟ้าลั่นคลันคืนฝนตกหาใหญ่ พลิกคงคาคว่ำสีทันดร ม่านกระบี่แผ่คลุมสุดลูกหูลูกตา เห็นแล้วผู้คนมืดฟ้ามัวดินริมฝั่งตงไห่ต่างตะลึงพึงเพลิด คาดไม่ถึงว่า ชาวยุทธในโลกล่าจะต่อสู้ถึงขั้นนี้ได้ ชาวยุทธหลายสิบคนที่เข้าไปชมมองการต่อสู้ใกล้ๆ ถูกฤทธาและเจตกระบี่บดขยี้จนไม่เหลือเศษซาก หวังเซียนจือเจ้าเมืองอูตี้เขาขาวผมยาวในชุดคลุมดำ รูปร่างสูงใหญ่ เท้าเปล่ามือไพล่หลังยืนเหนือคลื่นคลั่ง ปล่อยให้กระบี่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเล่มกรูเข้าใส่ดังฝูงผึ้งรุมโจมตี นอกรัศมีสามจัง กระบี่บางส่วนหักสะบั้นร่วงลงทะเล เหลือกระบี่เหินแปดร้อยเล่มดาหน้าฝ่าเข้าไปในรัศมีสองจัง มีเพียงหกร้อยเล่มเข้าใกล้รัศมีหนึ่งจังใกล้ตัวหวังเซียนจือได้ รังสีกระบี่เต็มเปี่ยมปะทะฤทธารุนแรง สายฟ้าแลบแปรปราบสนั่นกึกก้อง สถานสะเทือนแก้วหู กระบี่สามร้อยเล่มแทงใส่ร่างหวังเซียนจือบุรุษผมขาวในชุดดำ หักสะบั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันที แต่หวังเซียนจือไม่เป็นอันใดแม้แต่น้อย ผู้ชุมมองต่างคิดว่า หลัง หนึ่งพันเก้าร้อย เล่มไร้ประสิทธิผลแล้ว ชายชราในชุดหนังแกะคงสิ้นท่า คาดไม่ถึง ชายชราเอ่ยเชื่องช้าเพียงสองคำว่า กระบี่สำริด เศษซากกระบี่ที่หักสะบั้นร่วงลงทะเลพันลอยขึ้นเหนือน้ำ หลอมรวมผสานเป็นกระบี่ขนาดใหญ่ไร้เปรียบปานในโลกล่า ลอยคว้างขวางกลางระหว่างทั้งสองคน เมื่อกระบี่สำริด ม่านกระบี่พลันแตกร้าว แสงทองระยิบระยับร่วงกู่กล่าว ชายชรารูปลักษณ์ธรรมดาหัวร่อเสียงก้องโสด หลี่ฉุนกัง กระบี่นี้เบิกประตูสวรรค์ สังหารหวังเซียนจือได้หรือไม่ หลี่ฉุนกังหนึ่งกระบี่เบิกประตูสวรรค์ เปิดประตูเห็นภูผา ภูผานี้คือคุนหลุน ขบวนคนบนเนินเขาต่างชมมองด้วยจิตใจวูบไหว นี่ถึงเป็นเทพเซียนปัตตภีอย่างแท้จริง ขณะซูซิวหยางชิงเฟิง และแม้กระทั่งชิงเหนี่ยวต่างชะเง้อมองการต่อสู้ขั้นสุดยอดเหนือตงไห่ พลันม้าร้องลั่นโหยหวนอนาถพร้อมเสียงชักดาบดังชิง เมื่อหันมามอง ม้ากำยำที่หลงอีซวนและเสี่ยวฉงจือควบขี่ถูกสะบั้นกลางเอว หลงอีส่วนซึ่งกำลังชมมองการต่อสู้อย่างออกรส นั่งจมอยู่กลางกองโลหิต สีหน้าลนลานแตกตื่น ไม่ทราบว่าสาเหตุใด ม้ากำยำถูกสะบั้นเหมือนตะเกียบหักเปลาะด้วยสองนิ้ว ยิ่งประหลาดไปกว่านั้น คือเสี่ยวฉงจือที่มีศักดิ์ฐานะน่าสะท้านขวัญยืนตะง่านกลางซากม้าสองท่อน สีหน้าอึมครึมดั่งสายน้ำ ส่วนสีเฟิ่งเหนียนผู้ชักดาบสังหารคน ตวัดปักเหมันกลับมาแล้ว ก็ชักวสันต์วิเชียรออกจากฝักพร้อมกัน ยิ้มของเจ้าส่วนสู้ ซึ่งบัดนี้รูปลักษณ์ไม่สอดคล้องกับอายุสติปัญญาอย่างสาหัสช่างน่าสะพรึง เอ่ยปากถามว่า สีเฟิ่งเหนียน เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าจะลงมือกับเจ้า สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย เทพเซียนเจ้า หลังรู้ฐานะของท่านแล้ว ข้าก็ลองขบคิดปะติดปะต่อ เขตขั้นของหลี่ฉุนกังต่างจากเติ้งไท่เอ๋อไม่เท่าใด แต่หลี่ฉุนกังรู้สึกเพียงว่าที่มาที่ไปของท่านแปลกประหลาด ทว่าตรวจสอบเขตขั้นเทพเซียนของท่านออกมาไม่ได้ นั่นเพราะท่านเพิ่งเผยกระแสปราณโคจรให้เห็นหลังหลี่ฉุนกังทะยานสู่ตงไห่ เดิมคิดฉวยโอกาสขณะหลี่ฉุนกังไม่อยู่คุ้มกัน สังหารข้าให้ตกตายตรงหน้าหกธาตุยุทธของเมืองอูตี เพื่อใส่ร้ายหวังเซียนจือ เพียงแต่พันคิดเหมือนคำนวณอย่างไรก็คาดไม่ถึง เติ้งไท่เออจะอำพรางกระแสปราณเข้าเมือง จับสถานะของท่านได้ ข้านั้นเลื่อมใสยอดคน ย่อมไม่ชักดาบเข้าห้ำหั่นเพราะเรื่องนี้เท่านั้น เทพเซียนเจ้าลงเขา เรียกหลงอีส่วนว่าท่านพ่อ ข้าถือเสียว่ายอดคนเหนือโลกีสุดอย่างคาด คงรังเกียจว่าเขาหลงหูอึดอัดเกินไป คิดลงเขามาท่องโลกมนุษย์สักเที่ยว ขอถามเทพเซียนเจ้า บังเกิดจิตสังหารข้า กระทั่งความอดทนอดกลั้นก็ไม่มีเพราะดอกบัวโชคชะตาเก้าดอกในสระมังกรจริงหรือ เจ้าส่วนสู้ยิ้มราบเรียบตอบว่า นอกภูเขาบนภูเขาล้วนกล่าวว่าเจ้าเป็นถุงฟางไร้ประโยชน์ ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง การเดินทางครั้งนี้ข้าประจักษ์แก่ตาตนเอง อยากเรียกร้องในความไม่เป็นธรรมให้เจ้านัก สีเฟิ่งเหนียนไม่ปิดบังไม่อดกลั้น ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า ท่านอาจไม่รู้ ก่อนมาถึงเขาหลงหู ที่เขาคังหลู ข้าเคยสนทนากับเจ้าหวงเฉาผู้นั้น เมื่อครู่ท่านเผยท่าแท้ วาจาจากใจขณะดิ้นทุรนทุรายบนพื้นนั่น ผู้อื่นไม่รู้หนักเบา ข้ากลับฟังจนเหงื่อการแตกพลั่ก ไม่คิดปิดบังอย่างแท้จริง เจ้าส่วนสู้เพียงยิ้ม เหยียดแขนออก หนึ่งปราณแปรอัศจรรย์กระชากตัวหลงอีส่วนเข้ามากลางฝ่ามือ พลันเสียงดังปัง ทั้งร่างหลงอีส่วนดังลูกหิมะระเบิดกระจุย ซากศพร่วงตกพื้น อนาถไม่อาจทนดูเสียยิ่งกว่าซากม้ากำยำตัวนั้น นักพรตที่เหมาะสมกับคำว่าตะภาพพันปีเต่าหมื่นปี เอาแต่จ้องสีเฟิ่งเหนียนเขม็ง ไม่มองหลงอีสวนที่ตายโดยไม่เป็นธรรมแม้แต่น้อย เพียงทอดถอนใจแผ่วเบา ชีวิตมนุษย์เป็นอนิจจัง มงคลวิบัติพึ่งพากัน สวีเฟิ่งเหนียนไม่ตระหนกตะลึงแม้แต่น้อยเช่นกัน ยิ่งไม่หันไปมองโจรเด็ดบุปผาที่เพิ่งกลายเป็นเคอชิงของเป่ยเหลียงก็มาตกตายในต่างแดนเสียก่อน กระทั่งโลหิตที่ผุดซึมออกจากมุมปากก็ไม่เช็ดปาด ก้มมองเทพาจารย์อาวุโสของเขาหลงหูผู้นั้น ถามอย่างสงสัยใคร่รู้ ข้าเพียงโชคดีที่คาดเดาว่าเทพาจารย์เจ้าจะลงมือ แต่เหตุใดคิดปลิดชีพอย่างไม่ปราณี ยังคงไม่ใคร่เข้าใจ ขอท่านช่วยอธิบายสักหน่อย เจ้าส่วนสู้เหยียดสองแขนออก ทำท่ากดลง ซูซิวหยางชิงเฟิง ทั้งคนทั้งม้าคล้ายถูกน้ำหนักพันจินกดจมพื้นดิน สองม้าถูกทับจนแหลกเละเป็นโคลนเนื้อ สองสมุนเปยเหลียงยืนหยัดอย่างยากลำบาก โลหิตไหลออกเจ็ดทวาร ไร้กำลังตอบโต้เทพาจารย์อาวุโสเขาหลงหูผู้นี้โดยสิ้นเชิง เจ้าส่วนสู้ปลายตามองผืนสมุทรปราดหนึ่ง หัวร่อเสียงเบาเอ่ยว่า สื้อจื่อคิดถ่วงเวลา ไม่เป็นอันใด นักพจน์ต่ำต้อย ไหนเลยไม่ใช่กำลังรอเวลาช่องประตูสวรรค์เปิด หลี่ฉุนกังเอ๋ยหลี่ฉุนกัง สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งมัคคากระบี่ในห้าร้อยปีหลังปฐมจารี ซูซิวร่อแร่ใกล้ตายกระอักโลหิตสด ฟุบหมอบบนพื้น ดิ้นรนวิงวอน เตี้ยนเซี่ยช่วยชีวิตข้าด้วย สวีเฟิ่งเหนียนทำเป็นไม่ได้ยิน ยิ้มเอ่ยว่า อย่างไรกัน เทพเซียนอาวุโสมากอิทธิฤทธิ์อัศจรรย์ทั้งร่างเช่นนี้ ยังกลัวโชคชะตาที่เลื่อนลอยจับต้องไม่ได้ เกาะเกี่ยวจนไม่อาจเหินทะยานหรือ เจ้าส่วนสู้ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ไม่กลัวได้อย่างไร เรื่องมาถึงขั้นนี้ก็จะกล่าวกระจ่างกับเจ้า ข้ากับการมรณาบรรลุเซียนห่างกันเพียงเส้นบาง หกสิบปีก่อนเป็นเช่นนี้ น่าเสียดาย หกสิบปีให้หลังก็ยังเป็นเช่นนี้ เหมือนอย่างเมื่อครู่ ข้าเพิ่งโจมตีสังหารหลงอีซวน หนีไม่พ้นคำว่ามงคลวิบัติพึ่งพากัน สำนักเทียนซือและสกุลเจ้าแห่งโอรสสวรรค์ มีเหตุผลต้นกรรมเกี่ยวพันกัน คล้ายสัญลักษณ์เสียนอู่มีเต่าดำเลื้อยรัดด้วยอสรพิษ ชะตากรรมผสมปนเปกันแต่แรกแล้ว โบราณว่า ขุนนางซื่อสัตย์อยากตัดเรื่องในบ้าน ต่อให้ข้าพอเข้าใจต้นกำเนิดแห่งโชคชะตา ก็สะสางไม่ชัดเจนไม่สะอาด ตอนเข้าเมืองอูตี้ พบเติ้งไทเออโดยบังเอิญ จิตคิดสังหารจางลง เมื่อชะตากรรมของเจ้าแข็งแกร่ง ชีวิตไม่สมควรดับสูญ ข้าก็ยินดีเป็นเต่าหดหัวหลบในพื้นที่หนึ่งหมู่สามเฟินของเขาหลงหู แต่สัญจรมาถึงที่นี่ หลี่ฉุนกังถึงกับเบิกประตูสวรรค์ คงน่าเสียดายถ้าข้าไม่สังหารเจ้าและฉวยโอกาสเหินทะยาน เจ้าดูสิ นั่นก็คือประตูสวรรค์ ข้าเคยเดิมพันกับเจ้าหวงเฉาว่าผู้ใดเหินทะยานก่อน ผู้นั้นถือว่าแพ้ต้องเสียหนึ่งลัญจกร ส่วนเจ้า สีเฟิ่งเหนียน ตกตายใต้จมูกหวังเซียนจือ ราชสำนักสกุลเจ้าได้อาศัยเพชฌฆาตสีกำจัดเนื้อร้ายอย่างเมืองอูตี้ คนชั่วย่อมมีคนชั่วกว่าบทขยี้ นับว่านักพรตต่ำต้อยชดเชยเล็กน้อยให้เจ้าหวงเฉาสหายเก่าแก่ร้อยปี สีเฟิ่งเหนียนจู้ปากเอ่ยชม เทพเซียนเจ้าดีดลูกคิดรางแก้ว เจ้าซวนสู้หัวล่อลั่น ข้าอายุอานามมากแล้ว มักคานั้นธรรมดาสามัญ แต่ข้าหน้าหนา ยิ้มพลางเอ่ยสืบต่อ ขอแนะนำเจ้าอย่าได้คาดหวังว่าสองเทพเซียนปฐพีทางนั้นจะตรวจจับความผิดปกติทางนี้ได้ ฝีมือเล็กน้อยเท่านี้ข้ายังพอมี ทวนบัดดลโค้งงอดังวงจันทร์หวดฟาดแหวกอากาศลงมา ถ้าร่างเจ้าซวนสู้ไม่ขยับ ปล่อยให้ทวนหวดใส่ร่างเด็กน้อย แต่ผิดคาด ฉากต่อไปกลับเป็นชิงเหนียวกระอักโลหิตลอยกระเด็นวืดถอยหลังออกไป เจ้าซวนสู้เอ่ยเสียงเศร้าเสียดาย แม่ตุ๊กตาน้อย น่าเสียดายคนสมบัติที่แท้จริงนี้แล้ว จากนั้นมองสีเฟิ่งเหนียนคล้ายเยาะหยัน เจ้ายังอดกั้นได้อีกหรือ ชิงเหนียวงนเงนลุกขึ้น ทวนบัดดลไม่ห่างมือ สีเฟิ่งเหนียนเหลือบเห็นซูซิวและหยางชิงเฟิงยืนหยัดอย่างยากลำบาก ยกมือขึ้นปรามชิงเหนียวที่คิดต่อสู้ถึงที่ตายกับนักพรต เอ่ยถามว่า คนที่นี่ต้องตายหมดหรือ เจ้าส่วนสู้พยักหน้า สีเฟิ่งเหนียนหัวร่อเฮอเฮอแผ่วเบา เช่นนั้นให้ข้าตายก่อนหรือ เจ้าส่วนสู้ไม่พูดพล่าม ชั่วพริบตาย่นพระสุธาเหลือเพียงลัดนิ้วมือ ฉลับมาถึงตรงหน้าสีเฟิ่งเหนียน ไม่เปิดโอกาสให้ชักดาบ ออกกระบวนท่าสังหารทันที เพียงแต่ถูกตัวสีเฟิ่งเหนียน ดาบหัตถาพลันแทงพรวดเข้ามา เฮอเฮอ ต่อให้เขตขั้นสูงอย่างเจ้าสวนสู้ ยังต้องล่าถอยเพราะกระบวนท่าลี้ลับนี้ เมื่อก้มหน้ามอง ลำคอถูกกรีดเป็นร่องผุดซึมโลหิตขาว เงยหน้ามองไป เป็นแม่นางน้อยยิ้มใบหน้ากระตุกเกร็งผู้หนึ่ง เจ้าสวนสู้นิ้วหน้า มองกระบี่เบิกประตูสวรรค์ที่อยู่ไกลออกไป ท้องฟ้าเหนือสมุทรเปิดเป็นทางยาว เด่นชัดว่าถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้ว จึงเอียงบิดลำคอ บังเกิดเสียงดังแกรกทั้งร่างไม่ขาดสาย ตามติดด้วยเสียงประหลาดเหมือนถั่วเหลืองระเบิดแตกดังเป็นพรวน เจ้าซวนสู้ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ไม่เลวไม่เลว สื้อจื่อเตี้ยนเซี่ยมีตบะมักคา ถึงกับบีบให้นักพรตต่ำต้อยแปลงเป็นร่างแท้ กระดูกเส้นเอ็นเลือดเนื้อของนักพรต ดั่งต้นไม้เก่าแก่ยามวสันต์กาล เริ่มงอกงามอีกครา สวีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบเฉย ยอดคนไม่เผยตัวตนที่แท้เป็นเช่นนี้ ยอดคนอย่างท่านไม่ใช่ยอดคนอย่างแท้จริง ไม่กล่าวถึงหลี่ฉุนกังเทพกระบี่เฒ่า ต่อให้เป็นเติ้งไท่เออเทพกระบี่คนใหม่ ท่านก็ยังห่างไกลลิบ เจ้าซวนสู้เดือดดาลถึงที่สุด แหงนหน้าหัวรอลั่น หลานชาย คำประจบนี้ช่างธรรมดาทั่วไป แว่วเสียงทุ้มหนักเป็นพิเศษจากตีนเนินมาถึง มอบกระบี่ให้ก่อน เพื่อชดใช้บุญคุณกึ่งหนึ่ง สังหารคนทีหลัง เพื่อชดใช้บุญคุณอีกกึ่งหนึ่ง ช่วยเจ้าสองหน นับจากวันนี้ไป เติ้งไท่เออและอู่สู้มารดาเจ้าไม่ติดค้างกันอีก ยอดคนไม่เผยตัวตน ที่เผยตัวตนไม่ใช่ยอดคน ไหนเลยเป็นยอดคน เด่นชัดว่าทั้งชีวิตอาศัยบนตัวสุนัข เติ้งไท่เออมาสังหารสุนัขแล้ว ในเมื่อผู้อาวุโสหลี่กระบี่สำริดที่ตรงไห่ มีมุกหยกก่อนหน้าเป็นตัวอย่าง เติ้งไท่เออไม่อาจให้ผู้รู้หยามหยัน กระบี่ขึ้น เจ้าส่วนสู้เผยสีหน้าตระหนกลนลานเป็นครั้งแรก เอ่ยอย่างมีน้ำโห เติ้งไท่เออ เจ้ารู้ความผกผันของที่นี่ได้อย่างไร เติ้งไท่เออหล่อเลี้ยงกระบี่ โลกล่าไหนเลยล่วงรู้ว่าบรรลุถึงขั้นสูงสุด เติ้งไท่เออซึ่งยืนห่างไปสิบกว่าจ้างผายมือออก ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า คิ้วโกง หงชาติ หวงถง มดแดงได้ทอง ไท่เออ กระบี่เล็กทะยานทะลุกล่องออกเฉียบพลัน แยกตึงบนกระหม่อม สองขมับและสามตันเถียนของเจ้าซวนสู้ ศาสนาเต๋าว่าเจินเหรินพิสูจน์ความเป็นอมตะ ทำให้ธรณีทรุดจม ภูผาทาราแหลกเป็นผงธุลีได้ ท่านให้ผู้แซ่เติ้งเปิดหูเปิดตาดีหรือไม่ กายเนื้อพังทลาย เจ้าส่วนสู้ถึงกับฝืนถอดจิตเอกะจากร่าง ดังสายรุ้งทอดยาวเป็นสายพุ่งเหยียดยาวไปทางประตูสวรรค์ เติ้งไท่เอย่ำออกหนึ่งก้าว ยังคงยิ้มพลางเอ่ยอย่างไม่เร่งร้อนไม่ชักช้า คิดบรรลุเซียนหรือ ต้องถามกระบี่เติ้งไท่เออถึงจะได้ กลับมา หกกระบี่ที่ตึงบนร่างของเจ้าส่วนสู้ บัดนี้เปล่งแสงทองอาราม เป็นเขาโครงหกกระบี่ ตึงบนจิตเอกะที่ออกจากร่างของนักพรตเช่นกัน กระชากจิตเอกะผลุบเข้ากายเนื้ออย่างแข็งก้าว สวีเฟิ่งเหนียนไม่ลังเล หนึ่งดาบผ่าร่างนั้นออกเป็นสองท่อน ยิ้มดุร้ายกล่าวว่า บิดาให้เจ้าบรรลุเซียนหรือ?